สวัสดีค่ะ วันนี้เพจ Gift Grand Mom นะคะ ก็จะมานำเสนอวิธีทำต้มแซ่บปลาทูแม่กลองนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ มีคุณค่านะคะ โปรตีนสูงนะคะ วิตามินเพียบค่ะ ดีต่อสุขภาพนะคะ มาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เพจ Gift Grand Mom นะคะ ก็จะมาชวนทุกท่านทำต้มปลาทูนะคะ ต้มแซ่บค่ะ จะแซ่บขนาดไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ อันนี้ค่ะส่วนผสมนะคะปลาทูแม่กลองนะคะ ที่จริงเราซื้อมา3ตัวค่ะ แต่ว่าบังเอิญเราลองหั่นไป1ตัวนะคะ ก็มีปลาทูแม่กลองนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ พริกค่ะ พริกทุบให้มันดูแซ่บๆนะคะ กระเทียม หอมแดง ซีอิ๊วขาว กะปิ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ เพิ่มไอโอดีนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ อันดับแรกค่ะ เราจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ 1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็เกลืออีกนิดหน่อยค่ะ เกลือนะคะ กะปิค่ะ กะปิที่เราเตรียมไว้นะคะ กะปิค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ยีนิดนึงให้กะปิมันกระจายตัวนะคะ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ โอ้ใช้เวลาทำแป๊บเดียวนะคะ สะดวกสบายค่ะ อ้าว กระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะ เทลงไปเลยค่ะ อ้าว เมื่อกี้เกลือติดนิดนึงนะคะ เกลือลงไปนิดนึงเราจะได้ไอโอดีนนะคะ รอให้เขาเดือดนิดนึงนะคะ เราถึงจะใส่ปลาทูลงไปค่ะ ปลาทูนะคะ มีทั้งแบบนี้ค่ะ แล้วเมื่อกี้เราได้มีการหลงผิดไปนะคะ <laughs> ได้ลองทำแบบนี้มันจะเละๆนิดนึง กลายเป็นว่าปลาทูนี้เขานึ่งมาแล้วนะคะ อีกสักครู่ค่ะ มาติดตามกันนะคะ ปรุงนะคะ แล้วก็น้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่ปลาทูตัวอ้วนพีลงไปค่ะ โอ้หอม หอมสมุนไพรมากเลยนะคะ อีกตัวตามลงไปนะคะ ไปนอนเป็นเพื่อนกัน แล้วก็อีกตัวที่เราหลงผิดไปค่ะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะค่อยๆวางเขาลงไปค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆวางลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ อ้าวรอให้เขาเดือดนิดนึงที่จริงเขานึ่งมาแล้วนะคะ นึ่งมาแล้วสุกแล้วนะคะแต่ว่าเราจะทำให้เขาสุกนะคะ เพื่อความปลอดภัยช่วงที่แบบว่าเดินทางจากตลาดมา แป๊บเดียวนะคะ ตอนนี้เราก็ต้มปลาทูนะคะเดือดนะคะไปสักพักหนึ่งนะคะประมาณ2นาทีนะคะเราก็จะใส่พริกลงไปแล้วค่ะเพิ่มสีสันนะคะความจัดจ้านแซ่บค่ะเห็นไหมคะนี่ ค่ะ ต้มปลาทูของเรานะคะสุดแซ่บก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานค่ะ ค่ะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมทานค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะน้ำซุป แซ่บๆค่ะ แม่ครัวมือใหม่นะคะลืมส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะคะ555ก็คือน้ำมะนาวนะคะถ้าหากว่าท่านใดที่ชอบ เผ็ดแล้วนะคะก็บีบมะนาวลงไปใส่นิดนึงนะคะ ค่ะก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะวิธีทำต้มแซ่บนะคะ ปลาทูแม่กลองนะคะพร้อมเสิร์ฟอร่อยพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวก็ได้นะคะโปรตีนสูงไอโอดีนเพียบนะคะวิตามินพร้อมที่จะให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ